เจเข้า เคลงสวย สิบมาอีก โอ้โห รู้เรื่องไปหกร้อยดอกเนี่ย อืมหกสิบ อืมมาแล้ว อืมดอกนี้จะไปหกร้อยแปดร้อยเนี่ย สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราพบกับเกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยนะเพื่อนนะมาดูกันดีกว่าว่าแจกหนักแจกจริงหรือเปล่าเหมือนเดิมหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยเพื่อนไป นะวันนี้เรามาทุนห้าสิบนะเพื่อนไปดูที่ bet เท่าไหร่ดี bet สิบก่อนเลยไหมโอ้โห bet สิบเม็ดแรกก็เข้าเลย อืมมาแล้วหมุนละสิบนะ อืมไปกันต่อเลยนะ อืมมาถึงแล้วหมุนละสิบไปเลยนะเพื่อน อย่าไปรอช้านะไปกันต่อ มาแล้วจังหวะนี้ อืมไม่ไหลนะไปกันต่อเพื่อน อืมมาแล้ว โอ้โหหน้าเขียวอะไร เคสวย อืมแถวแรกขาหน้าแดงนะเพื่อนไปกันต่อ มาแล้วหน้าคิว อืมไปกันต่อ มาแล้วหน้าม่วง อืมหน้าเจเข้า โอ้โหเต็มหน้าเลยจังหวะนี้ ไปกันต่อเพื่อน auto สิบหมุนไหม auto สิบหมุนดีกว่าเพื่อน ไปเลย สวย สวยอีกเนี่ย อืม มาแล้วสิบ จะได้รู้เรื่องดิ ไปต่อ มาแล้ว คิวสวย สวยดิ ไปต่อ อืม สวย ต่อแล้วสิบ โอ้โหหน้าเคเต็มหน้าเลยเพื่อนจังหวะนี้มาทุกตัว อืมไปต่อเพื่อนอืมหน้าเขียว อืม มาแล้วเพื่อน ไปกันต่อเลยหมุนเองดีกว่า เข้าแล้วเค สิบมาเคเข้าอีก เคเข้าสวย ม่วงลงสวยอีกอืมเจ เต็มเต็มเลยนะ อืมไปต่อ อืมเจมาแล้ว สิบลง มาเลยเรื่อยๆไหลๆไป มาแล้วเจ สวยเพื่อน เคเข้า ดอกนี้จัดไปร้อยเก้าเออเก้าดิเออ อืมง่ายเขียวนะเจ ไปต่อ เจเข้าจังหวะนี้ อืม ไปต่อ ไปโอ้โหเคมา อืมจังหวะนี้ โอ้โหหน้าทอง อืมหกสามไปต่อ สวย สวยเลย ไปต่อดิ ไปกันต่อเพื่อน เจเข้า เคลงสวย สิบมาอีก โอ้โห รู้เรื่องไปหกร้อยดอกนี้ อืมหกสิบ อืมมาแล้ว อืมดอกนี้จะไปหกร้อยแปดร้อยเนี่ย จะไปแปดร้อยเลยเพื่อน ไปดูกันต่อ อีกสักนิดสักหน่อย โอเคเข้าจังหวะนี้ อืมเจไหลลงมาแล้วก็คิวแถวสามไม่มาแต่เคเข้าแถวสองไม่เป็นไร อืมไปกันต่อเพื่อน ไปอีกนะเพื่อน มาแล้วสิบ เคเข้าอีก อืมไปกันต่อ โอ้โหมาหน้าเขียว ไปอีก ไปอีก อืมเขียวมาแล้วนะ อืม scatter เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า อืมไม่เข้านะ ลุ้น มันมาแล้วเพื่อน โอ้โหน่าเสียดายจริงๆ โอ้โห จ่ายไปสองพันเลยเนี่ย ผลเพื่อนวันนี้เราผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าใครสนใจอยากเล่นตามผมอะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปที่ description นั้นเพื่อนหรือคอมเมนต์ปักหมุดนั้นเพื่อน สนใจก็ตามลงไปดูกันได้ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนั้นเพื่อน